เตารีดยี่ห้อ PHILIPS นะครับผม ลูกค้าแจ้งนะครับผมอาการเสียนะครับผม ไฟสีส้มกระพริบตลอดนะครับผม ได้มีเสียงดังตลอดเวลานะครับผม เราจะทำการ test เครื่องดูก่อนนะครับผม เสียบปลั๊กนะครับผม เปิดในส่วนของตัวเตารีดนะครับ อาการตามที่ลูกค้าแจ้งเลยครับผมมีไฟกระพริบตรงนี้นะครับ เป็นไฟสีส้มนะครับผม กระพริบปิดปิดปิดไม่หยุดเลยนะครับผม ถ้าเราเจออาการอย่างนี้นะครับอันดับแรกเลยนะครับผม ให้เราปรับที่ตัว volume ปรับอุณหภูมิก่อนนะครับ หมายไว้ที่ตัวเลขสองก่อนก็ได้ครับผม แล้วมือสัมผัสดูนะครับผม ว่าหน้าเตาร้อนหรือเปล่านะครับ ถ้าหน้าเตาร้อนนะครับผมตัวนี้สามารถล้างเครื่องได้นะครับคีนเครื่องได้นะครับผมแต่ถ้าหน้าเตาไม่ร้อนนะครับ ตัวนี้ไม่สามารถล้างเครื่องได้นะครับผมต้องซ่อมให้หน้าเตาร้อนก่อนนะครับตัวนี้หน้าเตาร้อนนะครับจับไม่ได้เลยนะครับผม ผมจะทำการล้างเครื่องนะครับผม อันดับแรกเลยนะครับผม เติมน้ำนะครับผม ในแท้งน้ำนะครับพอประมาณนะครับใช้สำหรับล้างเครื่องนะครับผม ประมาณครึ่งแท้งนะครับ เมื่อเติมน้ำเสร็จนะครับผม ในส่วนนี้ของลูกค้านะครับผมมันจะมี ในส่วนของ ตัวรองล้างตะกรันแถมมาให้นะครับผม ของลูกค้านะครับแถมกับตัวเครื่องนะครับผม แต่ตัวนี้ผมไม่มีนะครับ ผมจะใช้ตะแกรงเหล็กนะครับผม กับตัวกระมังนะครับเพื่อบางในส่วนของตัว หน้าเตานะครับผม ตะแกรงเหล็กย่างก็ได้นะครับผม เหล็กย่างเหล็กปิ้งก็ได้นะครับผม อันดับแรกเลยนะครับผม ปรับความร้อนให้สูงสุดนะครับผม มาที่ลายนะครับผมตามภาพนะครับ ให้กดปุ่มนะครับผมตรงไฟสีส้มนะครับ สองวินาทีนะครับผม ค้างไว้นะครับ จะได้ยินเสียงดังปี๊ดยาวนะครับ แล้วก็นำมาวางไว้นะครับผม เครื่องก็จะทำการล้างนะครับผม ก็จะได้ยินเสียงปั๊มน้ำนะครับผม ล้างประมาณ สองถึงสาม นาทีนะครับผม
อืม ไม่ไหน ที่ของเขา ไม่เอาเลย เราก็ลองเช็คเครื่องดู ไอ้น้ำมันขึ้นมาไหม ไฟน้ำมันก็สวยแล้ว ถามถึงก็บอกว่า น้ำเยอะมันใส่น้ำมันไหลมาเลย ใช่ มีของไม่มีอะไร
รอสักพักหนึ่งนะครับผมสังเกตนะครับผมจะมีน้ำหยดครับผม หยดในส่วนของตัวนี้นะครับ ด้านหน้าเตานะครับผมสักพักหนึ่งนะครับ เมื่อขั้นตอนการล้างจบสมบูรณ์นะครับผม ไฟสีส้มก็จะดับไปนะครับเป็นไฟสี ฟ้านะครับผมกระพริบนะครับให้ปรับความร้อนนะครับผมมาตัวที่ตัวเลขสามนะครับผมเราจะลองใช้งานดูนะครับเดี๋ยวให้ไฟสีฟ้าหายกระพริบก่อนนะครับลองกดใช้งานดูนะครับ อ่าครับผม นี่คือไอ้น้ำออกปกตินะครับผม ในส่วนนี้นะครับผม ตัวนี้ไม่ใช่อาการเสียของตัวเครื่องนะครับผม ตัวนี้เครื่องจะเตือนให้ล้างนะครับผม ขึ้นอยู่กับการใช้งานของลูกค้านะครับผม ขอบคุณครับผมที่รับชมคลิปนะครับผม ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับขอบคุณครับผม